สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวบายพาสจากเครื่องลูกค้านะครับสำหรับใครที่โหลดแล้วขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กด Show All ด้านขวาล่างนะ ปึ๊บแล้วกด Keep นะครับ นี่ครับมันจะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ แตกไฟล์เลยครับแตกไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมก็เอาไว้ตรงหน้าจอนะครับโอเค ครับ double click นะครับผม แล้วก็รอนะครับ ครับ มันก็มาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ เข้า Control Panel ก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ กดไอ้ตรงนี้นะครับ เป็นอันล่างสุดนะครับ แล้วก็กดที่User Account นะครับ แล้วกด Change User Account นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย โอเค แล้วก็ใครที่มันเกินมาใหม่นะครับใส่ไอ้ อันนี้นะครับ กดเลข2ก็ตั้งรหัสนะครับ จะรอลูกค้าตั้งข้างบนล่างก่อนนะครับ อยู่ไหมนี่ อันนี้น่าจะเสร็จแล้ว โอเคครับ สมมติ ตั้ง ไม่ใช่สมมติดิ ตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กด enter 1ทีนะครับผม แล้วก็เอาคีย์นะครับ ที่ผมส่งให้นะ
เอาห้ามตู้เย็นเข้ามาให้ยายได้ลูกยายล้างแล้ว
เอาไป อันนี้นะครับให้เขานะครับ ใส่ไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มากดเลข1นะครับ ล็อกอินนะ ก็ใส่บนล่างนะครับ โอเค รอเขาใส่บนล่างนะครับผม แล้วก็กด enter ไปนะครับ ปึ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนเข้าบู แล้วก็ มาดูที่ตั้งค่า BlueStacks นะครับผมปรับตรงนี้ให้เป็นประสิทธิภาพสูงหรือว่า สมดุลนะครับแล้วก็เข้าเกม แล้วก็ขึ้น Garena ปุ๊บกดโอเคได้เลยนะครับ ก็หน้าตาโปรแกรมมันก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับคอยดู นี่นะครับ แล้วก็ลองตั้งตี้ดูได้เลยนะครับผม นี่นะครับก็เกิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บายพาสเนาะ ขอแคปรูปก่อน นะครับก็เสร็จแล้วครับก็แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ